โอเค สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ หลังจากที่ไม่ลงคลิปไป สองวันก็ป่วยทุกคนไม่รู้เป็นอะไรสภาพอากาศตอนนี้ผมเหนื่อยหรือว่าผมเป็นอะไรแบบพักผ่อนน้อยหรือว่ายังไงนะทุกคน ก็วันนี้จะมา พี วี พี ด้วยเซตเจ็ดหมัดแล้วก็ดาบกาวิตี้ที่โกงมากนะตอนนี้ทุกคน ผมไม่รู้ว่าอะไรโกงนะแต่แบบดาบนี้มันโกงนะ เห็นคนเล่นเยอะไง ผมก็เลยมาเล่นดู เซตนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองดูกันทุกคน เฮ้ยมีการบวกกันข้างนอก เจ็ดหมัดนะ เรียบร้อยฮะ ปึ๊บ เรียบร้อยฮะ ทำไมมันง่ายจังวะทุกคน อุ้ย เอาดีไม่ผลพระ อืม ไม่เปิด พี วี พี คนนี้ไม่เปิด พี วี พี ว่ะทุกคน ยังไง เอาต่อไหม อะไรอ่ะ เขาจะเล่นไหมวะทุกคน เอาอะไรอ่ะ ทำไมไม่เล่นแล้ว โอ้โห สี่ เอ็ม ออกแล้ววะทุกคน ขอย้ายเซิร์ฟหน่อยแล้วกัน เซิร์ฟนี้น่าจะไม่มี เซิร์ฟนี้ไม่มีนะครับ มาทุกคนย้ายเซิร์ฟ โอ้โห มีกี่ เอ็ม วะเนี่ย เฮ้ย สอง เอ็ม เองเหรอ มันจะมีคน โอ้โห ไม่มีคนเล่นว่ะทุกคน เฮ้ย คนนู้นอะ จะเล่นไหมทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยฮะ <laughs> ตุยไปแบบอะไรเนี่ย โอ้โห ไม่มีใครสู้เลยว่ะ เออ ต้องอย่างนี้สิ มาไหม เล่นไหม เฮ้ย มีคนเล่นว่ะ เรียบร้อยฮะ ยังไง ตายฮะ ชุดเดียวโคโกงจัดเลย โกงจัดเลยเหี้ยชุดนี่ เหี้ย โกงเกินอ่ะ ดูดิทุกคน โกงเกิน โอ้ย โดน อะไร โกงเกินหน่อยเซตนี้ทุกคน เอ๊บ ห้า ห้า อ๋อแน่ นั่นแน่จะคอมโบพี่เลยน้อง นั่นแน่ ตึ๊บเรียบร้อยฮะจับ อย่างนี้ก็โดนสิสวย ถ้าจับนี่คือแบบตุยเลยฮะทุกคน มันแน่ตายดิครับอย่างเงี้ยโกงเนี่ยโกงชิบหายเซตเนี่ยเอาไปเล่นได้นะทุกคนเนี่ย เจ็ดหมัดแล้วก็กาวิตี้แล้วก็ผลประตูเอ้ยผลอะไรก็ได้นะผล บาร์กี้ก็ได้ แบบว่าเจอแบบสายดาบอะไรเงี้ยเราจะสู้ได้ทุกคน เซตนี้โกงอ่ะโกงจัดเลยดูดิเขาออกมาอีกแล้ว เห็นไหม ดูนะคอมโบผมไม่โดนนั่นเลย โอ้ย ไหนวะ สวย ตายหนึ่งฮะ อุ้ย เผ่ามิงเหรอนี่ไงเผ่ามิง เผ่ามิงเหรอ เผ่ามิงโดนอ่ะ เผ่ามิงก็โดนนะครับ มาสิ มาสิ โอ้ยไม่โดน เฮ้ย skill X ผมไม่ค่อยโดนว่ะทุกคน อุ้ยพลาด อือหือโดน combo มันแน่ อะไรอ่ะ อุ้ยลุมเลยเหรอ ลุมเลยเหรอนี่ไงโอ้โหเลือดผม เลือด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  อุ้ยตาย จะแตกวะทุกคน จะแตกจะแตก สวยดูทัน อุ้ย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  ชิบหาย อุ้ย สวย เกือบตายเกือบตายเอ้ยโมจิ สวยโมจิ อันดู อันดูโมจิโมจิ ไปปะไปเลยโมจิ ไปเลยโมจิคนนี้ คนนี้เหรอ คนนี้เหรอ ไปไหนอะ ป้องสวยตาย ไปฮะ โอ้โหข้างนอกเดือดเดือดเดือดเหมือนเมื่อกี้มันจะไม่เล่นนะเมื่อกี้ผมยิงทันอ่ะมันก็เข้าคาเฟ่ก่อนอ่ะทุกคน เฮ้ยเซตนี้โกงไว้ทุกคน นี่ไง อุ้ย โดน โดนแช่ สวย ไปหอมิงจะตัวน่ะ เฮ้ยหนีใหญ่เลย เฮ้ยหนีใหญ่หนีใหญ่หนีใหญ่ อุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะ สวยอย่างนี้ก็ตุยเลยครับ อ๋อ ชิบหาย ไม่เป็นไร อะไร ชิบหาย เอ้ย เร็วเกินทุกคน เร็วชิบ ชิบหาย ไม่เป็นไร อันโยนี่นะ อุ้ยคนนี้ลัดอ่ะ กล้าลัดเหรอ ชิบหาย อะไรอะอะไรอะอะไรอะ เฮ้ยโดนลัดบ่อยจัดอะทุกคน ชิบหายได้เฉย อุ้ย เกือบตายทุกคนเนี่ย เอ้ยเจ็ดห้าแล้วเว้ยเฮ้ยตั้งเจ็ดสี่มันจะ ชิบหาย ไว้ บึ้ม ปึ๊บทัน ไปไปเนี่ยอ๋อพอมิง พอมิงเมื่อกี้นะทุกคน ชิบหายแล้ว มาสิ อุ้ย เผาผมไม่หมดนะเมื่อกี้ อะไรวะอะไรวะมันไม่วิ่งมาทุกคน มันแน่ เฮ้ยชิบหาย โอ้ย เปิดไม่ทันนะเอื้อ เปิดไม่ทันว่ะทุกคนเขาเล่น step อะไรวะนั่น step alligator เปล่าเล่นอะไรหนีอ่ะดูดิ อะไรอ่ะ step alligator เอ้ยจะว่ามาคาเพ่ทำเพื่อ เขาเล่น step alligator ไว้แบบ อะไรอ่ะไปตั้งหลักแบบหนีอ่ะโคตรเร็วอ่ะผามิง เออ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้เหงื่อออกเลยทุกคน ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี ผมไปละ